แนวคิดการสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดี ทำไมเราต้องสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดีขึ้นมาล่ะคะ วัฒนธรรมองค์กรจะช่วยอะไรพนักงานได้บ้าง และใครควรมีส่วนเกี่ยวข้องตรงนี้ไปเรียนรู้กันค่ะ การสร้างวัฒนธรรมองค์กรมีผลต่อประสิทธิภาพในการทำงาน เป็นกฎเกณฑ์และกำหนดวิถีการทำงานของคนในองค์กรให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน และเป็นปัจจัยสำคัญที่จะรักษาพนักงานเก่าให้อยู่กับเราไปนานๆ จึงเป็นหน้าที่ของฝ่าย HR ที่จะต้องสำรวจและพัฒนาวัฒนธรรมองค์กรให้พนักงานเห็นความสำคัญมากยิ่งขึ้น ส่วนแนวคิดการสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดีนั้น ต้องมีความเหมาะสมกับ Core Value หรือค่านิยมองค์กร และ Mission หรือพันธกิจ รวมทั้งอุดมการณ์อันเป็นเป้าหมายหลักขององค์กรค่ะ โดยขอยกตัวอย่างคุณสมบัติสำคัญของวัฒนธรรมองค์กร ซึ่งมีอยู่ 6 อย่างด้วยกันค่ะ วิสัยทัศน์หรือ Vision วัฒนธรรมองค์กรที่ดีควรเริ่มต้นที่วิสัยทัศน์และพันธกิจของบริษัท ซึ่งจะเป็นสิ่งที่สร้างตัวตนและจุดประสงค์ในการสร้างองค์กรนั้นๆ ให้คนอื่นรับรู้ค่ะ คุณค่าหรือ value การสร้างวัฒนธรรมองค์กรให้มีคุณค่าเหมาะสมกับทิศทางของบริษัท การปฏิบัติหรือ practice เป็นการสร้างวัฒนธรรมองค์กรให้ออกมาเป็นสิ่งที่พนักงานสามารถจับต้องได้ ยกตัวอย่างเช่น ข้อบังคับทางจริยธรรม หรือคู่มือการทำงาน พนักงานในองค์กร People อาจจะเป็นวิธีที่บริษัทดูแลพนักงาน หรือวิธีที่บริษัทใช้ในการหาพนักงานใหม่ หลายๆ คนมองว่าตัวพนักงานก็คือวัฒนธรรมองค์กรนั้นๆ นั่นเอง สำหรับการเล่าเรื่องหรือ narrative การเล่าเรื่องหรือการสื่อสารก็เป็นส่วนสำคัญของการสร้างองค์กร หลายองค์กรเน้นเรื่องวัฒนธรรมที่มีรากฐานจากผู้ก่อตั้ง และสร้างองค์กรให้เติบโตมาจนถึงปัจจุบัน สถานที่หรือ place ในที่นี้หมายถึงตำแหน่งที่ตั้งขององค์กร ตลอดไปจนถึงการออกแบบ สิ่งพวกนี้จะช่วยบอกว่าบริษัทของเราทำงานแบบไหน การสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดีจะส่งผลให้ทิศทางการทำงานของพนักงานมีความชัดเจน เหมาะสม มีประสิทธิภาพมากขึ้น และนำไปสู่ความสำเร็จตามเป้าหมายขององค์กรได้ในที่สุดค่ะ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ทุกท่านสามารถศึกษาได้จากเอกสารประกอบของบทเรียนนี้ค่ะ แล้วท่านมีแนวคิดการสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดีอย่างไรบ้าง มาแชร์ให้ฟังด้วยนะคะ